ปาปดปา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 ดถาคำแสงเลี้ยวเบิง่งผู้สาว์ซื้อพี่น้องเอ้นะเอ็นตะเขียวพี่น้องปวดเมียจับได้แล้วเมียก็อยากหายเลยนะพี่น้อง,องเิ่นเลีย้ยวเบิ่งนคาร์ฟู้สาว์ซื้ออืมหลังรัดหลังลัดหลังรัดตาคืม <c oughs> ตัดผ่าม,ามันทีคำวัยนะคำวัก็ยอดถาคำแสงถาคำแสงก็กินเบียร์พอได้พี่น้องบอเป็นตาปนันส่วนมะลินจุบจุบจุบนี่นะดึงคอยยายสลีมาจับเมันกินเบียร์ไปน้อง นี่กูเม่งเมี่ยนพี่น้องยินเมี่ยลงหนาวอีพี่น้องความเจ็บสบายดีสบายดีพี่น้องม้อนี่ม้อนี้เชี่ยวคำแซงเข้าสิภาพแปนดินนันตันรุ แม่โมจัดล้อเดี้ยนี่เพิ่นมาแต่เพิ่นมาแต่อันนั้นสวรรค์เนาะเปี้ยงมาตเวียงแม่เพิ่นกะสบัยดีพี่น้องเอออันนี่คำแซงนี่กำเมียพงเพิ่นเนาะเพิ่นรักจากเออน้องเหรอเมียพงเพิ่นเนาะเพิ่นรักจากเออน้องเหรอเพิ่นมาแต่เพิ่นยังจันเนาะเพิ่นไปขายเตียงอยู่หันแหละปุ๊บมาอีก บอลอดโควิดบัแล้วมาแบบมูนตี้โคบบวิดนี่นน้องนายน้องแม่ได้รถมาขับจะได้หนีแม่แม่รู้มีพี่น้องเครื่องยายสลีพี่น้องเ้องสิเอาไปให้เพื่อนเพื่อเป็น oh. ลินตาเด้ไปเอาเพื่อนยงมาเพื่อนนั่นรับอันบอกเพื่อนว่าขอบเดอ้อว่ามีเบียด้วนจริงโมแมนไปลินพี่น้อง <c oughs> เอาเสื้อเมื่อกี้เอาไปให้เพื่อน ว่ามีเราบุญผิดเขาไม่กลงโกอ่ะดังไปได้แล้วพี่น้องเนาะไปเอปเอาเมียก่อนวพี่น้องเยี่ยวกมแรงมากเป็นจะเป็นเจ้ามือเองวันนี้พี่น้องเลยอืมติดนีเข้าติดขาไปกับกรอบเนาะพี่น้องเนาะจะว่าแล้วโมูฮาในยูทูบเบอร์คนจนเนีพี่น้องมีแต่ยูทูบเบอร์คนจนเงินเดือนออกมากกว่าพวกุ่มใต้ในใต้เศรษฐกิจมัน ยำาห่แหงน,แ<ย>นียนะเชนเนะแงใแงแ่แหงนนยูทูบกับหรือว่านั่นยูทูบกับขึนดิ <c oughs> นนยูทูบปะโต๊ะไปเนาะเอาพี่นองไปเจอกันนั่นอยู่บนบหับยายเฉรี่ยไเลยไปเนองไปหับใหญ่อันไปมองมอง ครัวามมุ่งใจจะต้อยเลือกคนดูเองใช่ไหมตัวคอเย <c oughs> อเอินเลยสบายดีเลยป๊อปสบายดีพี่น้องว้าแพร่เตี๋ยพี่น้องเป็นมือกล่องเนาะวันนี้เนาะถือว่าไอ้ผู้เป็นมือกล่องไอ้เฮาพี่น้องวันนี้เฮาจะไปลินตาดตาร์ดยังไงผู้ตาดแกงก้างตาดแกงก้างพี่น้องไปเจอกันอยู่ตาดแกงก้างได้พี่น้องเน,นอะยายสชลิพิ่นกาทีเปลี่ยนเครื่องอยู่พันละไปพี่น้องเจ็ดซี่ นีเ่ากระหอดตาดแหลงท่องเที่ยวของตาดแกงปุ๊บอะไรนะพี่เนาะบุญแมนเนาะแกงแกงยังเลยแกงชั้นแกงกลางแกงกลางพูดซองผมเมียระขีโอชิชาเชยพี่เนาะเออนี้เบื่อไหมเบื่อไหมก่อนนี้ยายสิริเป็นกำลังไปเปลี่ยนสุดเนาะสุดไม่ทางง่ามเลย นี่คือ,อยลุมจ้นายเขาลงไปนะไปหาหยอกแาวอย่างนั้นเขาเมียเขาเอามาเมียเอวเอามาเมียเอวข้ากับประหยัดนะพี่หนังเนาะทอามาคนโกงของแท้ยี่แล่ะพี่หนังแม่ oh my god เป็นเพียงเรียบร้อยพี่น้องเอองามลีนี่ห้าสิีฟ้ากันลงไปพี่นอ้องว่ามันมีบอลลงอยู่ลงลงถ้งถาคำแสงคนโกลงไปก่อนเลยดีเปิดคลิปแล้วยังสีสบายดีอยูย่ทอดแล้วพี่น้องนี่เมื่อกียนใส่ไปจะได้ พี่น้องแล้วเ้าก็ลงมาหอดอันบอนตูบอนเฮาสรีนังเลยเนาะพี่น้องเราก็วแวะซื้อของกินเลยนาะพี่น้องซื้อไข่ลูกซื่อเครื่องดื่มพี่น้องนอกเพื่อไปนัง่งอยู่ในตูนะนนเน,นา,รรรา,า,นเานะพี่น้องนะ้ำเย็นๆบรรยากาศธรรมชาติบ้าน,นเฮาเนาะพี่น้องเนาะอ่าไปครับไปครับสวมน้ำกันเด้อพี่น้องเพราะว่าคลิปเพราะว่าเสียงเพลงเนาะพี่น้องเข้าไว่ก็เลยบอดดิทาย บริหารบริการเสียงพี่น้องทำใบกระตัดเสียงของทำใบมาผ่ามเล่าเราพี่น้องเนาะมีการหยอกกันจากเล็กๆน้อยพี่น้องมวนซื่นพี่น้องอันโดนๆเธออาจจะไปหลินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะขับแซงก็ลงมาตะเวียงใหม่ๆพี่น้องอ่ะไปติดตามขับชมเลยพี่น้องใหญ่เสรีกับห้ามน้ำก่อนเพราะได้เงี้ยวอัานคล้องฝนมักได้พี่น้องเนาะเครื่องดื่มบ่แต่ว่ามันกินได้บ่ลายพี่น้องไปไปขับสมพี่น้องอ้าว

ไม่หายดิเนาะเปลี่ยนไปเรี huh. mm ่อยเปลี bye bye. ่ยนไปเปลี่ยนไม่เปี่ยนไมม่ายาไเนี่ยหายเลยนงไบา่ไเว้ยไปไปไปอหจ้าม่เนาแม่สบตุกนาดูเบนเตแล้วมันนี่ ถือสาไปสายอีกวันนี้ว้าต็มโต ่นนนี <S <conclusions> <S <Why those genres> ้เราลังสิริมต้อกวานพี่น้องเออประมาณกกยัางลยเข้าาเอาสารลกนานะารลูกนาบเลยเานี่เนาะมาเอเนาโอ้โอ้ตเ้โอ้สังมากนนี่สวัสดีครับ ผมคือเก่าเด้อผมคือเก่าเด้อครับเด้อครับซีบันพี่เนาะแม่นบรอครับซีบันพี่ผมเสี่ยงมันตายแล้วเสี่ยงมันตายแล้วโอ้ยว่าชินังไก้บุาว่าเนี่ยหอนั่งเนี่ยเนี่ยไม่เอามียมไนน่งได้ไอพูมือนามือนาเนาะมือนามาแล้วเราทำผระสมเนาะว่าสินังไกู่้สาว่าเมีย่ยหอยน่งพี่น้องเมี่ยยังห่างพี่น้อง มือนาบรดมาทมดอกแน่นี่มือนาาาเจ้าผู้สาวก็หายมีอเฮาจักในใเนาพี่น้องมนนันอนุญาตให้พู้เอาซองคเาะกนหน้าเดยนี่พี่น้องบรรยากาศดีดีเลยพี่น้องโอ้มอิสแต็คยังงามงแต่บ่ไก่ย่งหอไก่ย่างนี่เอ้าก่ให้นงพไก่ยงเนี่ยเดี๋ยวก่ เราไม่สิดอบใครลูกพี่น้องให้ห้เราเป็นมืออ่อนอย่างเงีเมียเข้ามาตรงเงี้ยได้อ็กินแซ่บมียะไรเงี้ยกินเบิร์ดอันนี้มาก่ก็กินเบิร์ดอันนี้มองคำแสงเห็ดคืออีกมากกเมียะไรอยากกินเหลากินเบี้ยบัจจานนั้นพิษกับเมียะนะดึกเอาดึกเอาเพราว่าเชียรเมื่อนะเชียรบอไปเทคต่อว่าไปสติ เดี๋ยวยิ้มขึ้นคืนนี่นะพี่น้องเรา,มาไม่เบบเครื่องจิ้งนะพี่น้องเนะาะป้าเบื่อแล้วดินน สามวัทีถาวคำแสงปาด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 ถาคำแสงเลี้ยวเบิ่งคาบูสาวเซ๊ยพี่น้องโบเก่งใจมีอะไรคำแสงนี่โอ้พ่อมูเจอบได้เลยกันเออมียะไายพี่น้องมียก็เล่นงั้นเออเดี๋ยวมีอขึ้นพี่น้องคำแสงคัดนะคำแสงเออเดี๋ยวเบิ่งคาบูสาวเซ๊ยเจอเมียยิกอีกเจ็บหลังอีกเฟินเบี่ยวกับโบกินมานั่งเบิ่งคาบูสาวเซ๊ยขาดลีคำแสงพี่น้อง นี่สาวเบอร์นี่ก็เป็นสาวแกพี่น้องเออสาวแกได้มานั่งขะขังเขาพี่น้องเลยสาวหนุ่มๆก็บุกานั่งเนาะพี่น้องมาหอดครัเข้ามากล้กับบ้างพี่กันพี่น้องจุบุจู่บุยาเจส梨บนกระเริ่มมีอาการเมาจังน้อยเข้ามาใกล้บนกกอ่ะเงิ่มเงิ่งเงิ่งเงิ่งพี่นตามสไตล์ของเข้ามาเองเนาะพี่น้องเนาะเออเข้าเป็นกับบ้านกันพี่น้องเข้ามาใกล้เบาเรื่อง คนท้องกน้นอะพี่น้องแต่ว่าเพลงเขาเปิดเพลงดัางไลฟ์พี่น้องนะขาโทษเขาเอาไฟนำมาผ่ากนะ็พี่น้องเออน้องรัดกันคำแสงหวานจังเลยหยอกกันอีกเนาะยังโมสุดพี่น้องคำแสงกับเฟินเบางหญ่พี่น้องเฟินว่า มีแอนตี้ทิมก็ได้เพคนวะโอ้มันบอกแอนแล้วเชียวมึงประกาดอ,อกเชียวนี่นะมึงบูเสือนี่ป๊อปป๊บปป๊อเอาใส่ขวดเข่าก็ยังได้ำเนี่อะวะเจอเมีแฝดหัวสะบาดหนึ่งเจ็บลายเพคนวะนี่พี่น้องทำไมก็เมาพี่น้องเมาแล้วเมาแล้วพี่น้องทำไมคนโกบเมาแห้งเลยเชียวก็กินบ่ได้กินเบียร์บ่ได้ก็จอกเชียวฮอนนี่จุกจุกจุกนี่ ป่ะก็เบ,บ,บิ้งเบิ้งเจ้าของเลยอย่าเวอรนะพี่น้องนะเออรกับแซงบอก,กินเบียร์พี่น้องกินเบียร์บได้หันแบไปลินพี่น้องแจ้วนี่นะกับไว้ดึงคอเมียมากนึกหนึกหนึกหนึกเฮ้ยอยากจะลีกินเบียร์อีกพี่น้องสบายเวอเมาพี่น้องเลยขอโทษขอราะไปนำว่าจะได้บุษบาหรือว่าพฤติกรรมอะไรที่เทาลงไปแล้วก็มันเทิมนะพี่น้องเด้อสิ่น่นเมียลงหน้ามือได้พี่น้องโคน

กำลังลงมาตะเวียงกันนัดเจอกันเลยพี่น้องเนาะอ่ะไปตามส้มพี่น้องผู้ไหนเห็นผู้สาวเห็นผู้สาวบุได้พี่น้องสี่ใช่หรืโดยเฉพาะเป็นแถวคำแสงเลยพี่น้องนะโูนตาจ่องอ่ะพี่น้องติดตามสม้ม เกาก็ก็แซ่ก็ติดตามสบาเพี่น้องเอแสดงควาจากินเลยเรือยพี่น้องออเีมติดตามส่งคำแซงมาหน้า้วไปติดตามพวกส่งหน่อยหน่อพี่น้องเด้อบวกสงติดตาสองสมหมื่นีเทไมพี่น้องสงนอยสกขีเล็บในคำไมพี่น้องอ่จะเดก้ากเลยกแซ่ก็ติดตาเด้พี่น้องเด้ออัคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายเลสกเอาลเออบ๊ายบายเลสเออปนี่จางกอมือ้างไปนี่ไปนี่